โรลออนผู้ชายกับโรลออนผู้หญิงต่างกันไหมคะ
จริงๆ คือเหมือนกันนะครับ สูตรเดียวกันเหมือนกัน ที่ต่างกันคืออะไรครับ สองอย่างครับ สังเกตเลยนะครับ ขวดครับ ผู้ชายจะบึกบึนครับ ผู้หญิงจะอ่อนโยน ถัดมาครับกลิ่นผู้ชายครับ จะจึ้งมากครับ ดมเข้าไปปุ๊บโอ้โหครับกลิ่นแรง นะครับ เพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าผู้ชายเองนะครับเขาเนี่ยจะมีกลิ่นหรือต่อมกลิ่นที่มากกว่าผู้หญิงนั่นเอง จึงทำให้ต้องใส่น้ำหอมที่มีกลิ่นแรงๆครับ ในขณะที่ผู้หญิงครับกลิ่นจะอ่อนโยนครับ เพราะว่าต่อมกลิ่นเขาน้อยกว่านั่นเองนะครับ แต่ไงก็ช่างนะครับ การที่จะเลือกผลิตภัณฑ์นะครับกลิ่นกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์จะเป็นโรลออนนะครับผมแนะนำทุกครั้งนะครับว่าน้ำหอมไม่ได้ช่วยในการดับกลิ่นแต่แค่กลบกลิ่นนะครับ และระยะเวลาหนึ่งเมื่อน้ำหอมหมดฤทธิ์ไปแล้วนะครับกลิ่นตัวจะแรงหนักกว่าเดิม สิ่งที่คนต้องเลือกก็คือต้องเลือกว่า ผลิตภัณฑ์นั้นนะครับ มีสารระงับกลิ่นกายมากหรือน้อยต่างหากนะครับทำให้คุมกลิ่นตัวได้อยู่ครับ